วันนี้เราจะออกเดินทางไปเยือนสมุทรสาครซิตี้นะครับ โดยไปกับรถบัส
สามแปด
วันนี้มีสองคันนะครับ เจอกันนะครับสมุทรสาค่ร
นี แก้วน้ำอ่ะน้องครับไป
รางวัลแรกแก้วน้ำ
ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองแก้วอันนี้ ชิ้นที่สอง
เหนื่อยนะเนี่ย กว่าจะได้กินตีน
ที่จริงอ่ะความหน้าด้านเนี่ยไม่มีใครเท่าผมนะ
ครับ อันนี้จุดขายตั๋วได้ครับ อ๋อ เสื้อ อ๋อ มีนี่สองตัวบวกอันนี้สามร้อยเก้าเก้าเลยเหรอครับ อ๋อ ไม่ใช่หรอ
ตัวละสามร้อยเก้าเก้าครับ
อ๋อ สวยฮะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตถ่ายรูป อันนี้ทางขึ้น อ๋อครับ
ท่านจะได้รับชมฟุตบอลลีกครับรอบทีมสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านสมุทรสาครซิตี้มาในเสื้อเหลืองกางเกงถุงเท้าเหลืองรับการมาเยือนของทีมปทุมยูไนเต็ดมาในเสื้อสีส้มกางเกงสีส้มขอให้ท่านผู้ชมและแฟนคลับตบมือต้อนรับทั้งสองทีมด้วยครับ ทางเข้านะครับ
โดนนำไปละหนึ่งศูนย์
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกองเชียร์ทุกท่าน ขออนุญาตผู้ตัดสินครับทีมสมุทรสาครซิตี้ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอาหมายเลขยี่สิบแปดพันวินัย อามีชัย
ลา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 
หนูก็เป็นห่วงแม่เนาะกลัวแม่จะเป็นลม อ่ะแม่อ่ะแม่ขอลูกอีกทีนึงสิ แม่แม่เองแม่ก็สู้ตายเนาะเอ้าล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 า
กลับแล้วครับสนาม
พี่พี่คะเดี๋ยวขอประกาศรายชื่อ